และนี่คือ WD Black เอส เอ็น แปดพันหนึ่งร้อย ครับผม เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี Gen ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดความเร็วสูงสุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เมกะไบต์ per sec ความจุ สอง เทราไบต์ครับ เปิดกล่องมานะฮะ ก็จะมีเจ้า WD เอส เอ็น แปดพันหนึ่ง ตัวนี้อยู่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูกันเลยดีกว่า ก็ถ้าเกิดเวลาเราซื้อตามปกตินะครับ มันก็จะมี เอส เอส ดี ตัวนี้ติดมาหนึ่งอันตามปกติ ก็จะเป็นนี่ เดี๋ยวให้ดูนะเป็น เอส เอส ดี หน้าเดียวนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเม็ดชิปอะไรพวกนี้ไม่มีนะ และตรงนี้เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมขอแนะนำเลยนะครับผมอย่างแรก ซื้อตัวนี้ไปไปหา Heatsink สำหรับ เอส เอส ดี มาติดเพิ่มหน่อยก็ดีครับผม เพราะว่ามันจะช่วยระบายความร้อนทำให้ เอส เอส ดี ที่เป็น Gen ห้า อย่างเงี้ยทำงานได้ดีขึ้น ไม่เสื่อมสภาพเร็ว แล้วถ้าใครอยากรู้นะครับว่า WD Black เอส เอ็น แปดพันหนึ่ง ตัวนี้มันเด็ดยังไง มันน่าใช้หรือเปล่า เดี๋ยวรอพบกับบทความรีวิวของผมที่หน้าเว็บไซต์ NotebookSPEC ได้เลยครับ